สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักของคุณนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจน เช็คลัคนาแล้วอยู่ลัคนากันย์ รับชมได้เลยค่ะ คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีกันย์ก็สามารถรับชมได้เช่นกัน เรามาดูกันเลยค่ะว่า ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นเช่นไรหลังจากนี้ค่ะ พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ไพ่ใบแรก trust เชื่อมั่น สถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณมีศรัทธา Express your love แสดงความรักของคุณไปข้างหน้าและสร้างความโรแมนติก Healing family issue เยียวยาปัญหาครอบครัว ชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นเมื่อคุณให้อภัยพ่อและแม่ ไพ่ใต้สำรับ Soulmate Yes this is your soulmate ใช่แล้ว นี่คือเนื้อคู่ของคุณ คนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยนี่นะคะนะ เพราะ you deserve love คุณคู่ควรที่จะได้เป็นที่รักและ worth waiting for คุ้มค่าที่รอคอย มีสถานการณ์ของการรอคอยนะคะ แล้วนี่แหละค่ะ ใช่เลย คนที่คุณกำลังคบหาอยู่ด้วย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เรามาดูกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ เปิดภาพรวมสถานการณ์ความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ เรามาดูกันก่อน โอ้ ไพ่การ take action Knight of Swords การเดินทางมาอย่างรวดเร็วและ Judgment การป่าวประกาศนะคะ แน่นอนเลย worth waiting for คุณกำลังรอ commitment ที่ชัดเจน แล้วคนรักของคุณในตอนนี้หากอยู่ไกลกัน หรือหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆในความสัมพันธ์ เขากำลังที่จะกลับคืนสู่ชีวิตของคุณ กำลังจะฟันฝ่าอุปสรรคที่เกิดขึ้น และให้ commitment กับคุณค่ะ judgment คือการขอโอกาสได้ด้วย ได้รับโอกาสหรือการขอโอกาส การกลับคืน การ take action อย่างรวดเร็วนะคะ เรามาดูกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ภาพรวมความรักของคุณจากนี้จะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกค่ะ สองเหรียญแน่นอนนะคะ การหวนคืน พลังงานของชาวกันย์รอคนที่เขาก็อยากจะกลับมาหาคุณเช่นกัน ต่างคนต่างรอคอยกันและกัน อีกคนนึงก็ต้องการที่จะ take action ทำให้ทุกอย่างชัดเจน The Sun ค่ะ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลย สถานการณ์ต่อจากนี้ชาวลัคนาราศีกันย์กำลังจะมีความสุขมากๆ สิ่งใดที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณ คนที่เป็นคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน Judgment ค่ะ ไพ่ที่เราเปิดได้ตั้งแต่แรกนะคะ คือการป่าวประกาศ การได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งหรือการขอโอกาส ความสัมพันธ์นี้กำลังจะถูกป่าวประกาศออกไป Temperance ไพ่ของชาวธนู การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การปรับความเข้าใจ ปรับสมดุล ทุกอย่างกำลังจะลงรอย ลงล็อก ลงตัวนะคะ เจ็ดถ้วย ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นช้อยเป็นตัวเลือก หรือคนคนนี้นะคะ เคยอยู่ในจุดที่ให้ความหวังกับคุณไว้ เหมือนจะเป็นหวังลมๆแล้งๆนะคะ หรืออาจจะเป็น ในเรื่องของตัวเขาอาจจะมีสิ่งที่ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรที่คุณมากมายเท่าไหร่ หลังจากนี้จะมีการปรับเปลี่ยนค่ะ สี่ดาบ การหยุดนิ่งนะคะ นิ่งแล้วไม่แส่สาย ไม่รวนเร ไม่แรรวน The World ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้อยู่ไกลห่างกัน ชาวกันนะคะ คุณกำลังรอคอยคนทางไกล นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ สถานการณ์ long distance love รักทางไกล ไพ่เดทค่ะ สิ้นสุดการรอคอย ไพ่ของชาวพิจิกนะ ไพ่เดท สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ เดทและเนี่ย The Sun Death มาในตำแหน่งเดียวกันเลย หลังจากนี้ลมเปลี่ยนทิศแล้วค่ะ คนที่คุณรอคอยหรือคนที่เคยเลิกลากันไป คนที่อยู่ห่างไกลกันได้ทุกกรณี คนที่มีประเด็นมีปัญหากันจะต้องปรับจูนปรับความเข้าใจต้องเคลียร์กัน ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปตามที่จักรวาลกำหนด ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ trust และสิบไม้เท้า หลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเคยทุ่มเท ที่คุณเคยพยายามอยู่ คุณกำลังจะได้ผลตอบรับที่ดี สิบไม้เท้าคือความรู้สึกที่หนักหน่วงนะคะ คนรักของคุณเนี่ย สองถ้วยเห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ การทำงานในความสัมพันธ์ก็คือการทุ่มเท การเอาใจใส่ การปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยบางอย่าง เพื่อให้ทั้งคู่นั้นมีความลงตัวและกลมกลืนกัน สมดุลกัน เป็นเหมือนกับหยินหยาง ชาวลัคนาราศีกัน คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ ทุกประเด็นทุกเรื่องที่มีปัญหากัน จะได้รับการผ่อนคลาย ทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลาย ทุกอย่างจะกระจ่าง นะคะ หากคุณจบกันไปแล้ว และสถานการณ์ที่อยู่ไกลกันด้วย มีในเรื่องของคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นที่หนึ่ง คุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างกำลังจะเกิดความเท่าเทียมกัน เกิดการตระหนักรู้ในใจ judgment การตื่นรู้การ awakening นะคะ เรามาดูไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรกับชาวกันค่ะ สองเหรียญอยากบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกัน ไพ่สองใบออกมานะคะ มี Justice และ Chariot นะ ไพ่ของชาวกรกฎและชาวตุลนะคะ การเดินทางและการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง Justice และมาแล้วค่ะ ไพ่ที่เราเปิดมาได้ตั้งแต่แรก เขาอยากจะออกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะเนี่ยนะ นะ ออกมาในตำแหน่งต้นๆเลยอะ่ะ คนรักของคุณเขาตัดสินใจชัดเจนค่ะ ว่าจะเดินทางมาหาคุณในตอนนี้อยู่ในเรื่องของการทำเอกสาร Justice และ Chariot มาแน่นอนค่ะ แล้วมาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ไม่ช้าเลย The Sun อยากบอกอะไรค่ะ สถานการณ์หลังจากนี้คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ The Sun สี่ถ้วย พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้วอกแวก ไม่ได้มองใครอื่น ไม่มีใครอีกแล้วนะคะ ไม่มี choice ไม่มีตัวเลือก ไม่มี option ใดๆทั้งสิ้น หนึ่งถ้วยที่เขารอคอย ถ้วยที่ยังไขว่คว้ามาไม่ได้ ถ้วยนี้นี่แหละนะคะ ที่เป็นความสุขของเขา คุณคือ my queen คือ happiness joy นะคะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างเลย คุณคือความสุขของเขา คุณคือคนที่เขารอคอย worth waiting for เพราะคุณคู่ควรที่จะเป็นที่รัก you deserve love นะคะ ห้าถ้วย ความรู้สึกผิด บางอย่างนะ เขารู้สึกผิดกับคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ การมอบให้ ของขวัญ ของฝาก ของรางวัล ของมีค่า การเริ่มต้นใหม่ คุณคือโอกาสที่ดีที่เขามองข้ามไป ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่มองเห็นความสุขของตัวเอง เขาอาจจะมองเห็นแต่ความสุขที่ผิวเผิน และไม่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วใจเขาต้องการอะไรกันแน่ จนสุดท้ายอาจจะถึงวันที่สูญเสียคุณไป ความรู้สึกของเขายิ่งรู้สึกหนักหน่วง มันสั่นสะเทือนเขา ทำไมถึงห่างกันขนาดนี้ แต่กลับรู้สึกผูกพันได้มากมาย เพราะ soulmate ค่ะ พลังงานเนื้อคู่ คนเป็นคู่กันนะคะ เป็น soul connection มีความเชื่อมโยงกัน ไพ่ Judgment อยากบอกอะไรค่ะ การป่าวประกาศ การสารภาพ และ King of Wands นะ คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ คนคนนี้จะ take action เขาจะลงมือทำ หลังจากนี้เขาจะไม่ช้าอีกต่อไป The Fool ค่ะ เป็นอิสระแล้ว ตัวเขานะเป็นอิสระจากทุกอย่าง หากมีข้อผูกมัดพันธนาการต่างๆ ที่ทำให้ต้องรอคอยกันและกัน จากนี้ไปเขาจะได้เดินทาง The Fool การเป็นอิสระและเดินทาง สี่ไม้เท้าค่ะ หนึ่ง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  พลังงานชาวกันมีคู่ที่เป็น twin flame ด้วยนะ นะคะ การถูกปลดปล่อยจากโชคชะตา Judgment และ The Fool หลังจากนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ สี่ไม้เท้า การลงเอย การมั่นหมาย การแต่งงาน การครอบครอง แล้วอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผย Judgment การป่าวประกาศ Temperance การโยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลง The World คนทางไกล สิ้นสุดการรอคอย ความสัมพันธ์ที่รู้สึกหนักหน่วง คุณทำงานหนักอย่างมากเลยชาวกันที่ผ่านมา ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนว่าเป็นอะไรก็คุณก็คุณ ทุกอย่างเลยคุณแบกความรู้สึกนั้นเอาไว้นะ คนรักของคุณอาจจะชิลๆนะคะ ในช่วงแรกนะ ดูสบายๆที่คบหา แต่เมื่อตระหนักรู้ว่ารักคุณมากมาย สองถ้วย กลับอยากจะทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้ว นะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ได้รักใครง่าย ไม่ใช่ว่าเขามองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกแล้วไปรักกับคนอื่น ไม่มีเลย คุณอาจจะไม่ได้รักกันตั้งแต่แรก นะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณมอบความสุขให้กับเขา คุณเป็นแสงสว่าง เป็นแสงอาทิตย์ยามเช้า คุณเป็น My Sunshine นะคะ นะ ที่เขารอคอยและตามหามาเนิ่นนาน คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีปมในอดีตนะ ห้าถ้วยนะคะ แล้วสี่ถ้วย อาจจะอยู่เป็นโสดมานาน มีคนคุยนั่นแหละนะ รวมถึงคุณด้วย แต่ก็ไม่ได้ลงเอยกับใครนะคะ อาจจะเป็นคนที่ยึดติดอยู่กับอดีต ยังอยู่ในหลุมดำ ยังขุดตัวเองฝังเอาไว้ แต่เมื่อพระอาทิตย์ฉายแสงมาหนึ่งเหรียญ พระอาทิตย์เนี่ย เดอะซันและหนึ่งเหรียญ คุณเป็นโอกาสที่ดี คุณทำให้เขากล้าที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้กล้าที่จะรักได้อีกครั้ง เมื่อตอนที่เขาได้รู้จักกับคุณ Temperance อยากบอกอะไรค่ะ ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลง ตัวเขามีการเปลี่ยนแปลงจากภายในไพ่ The High Priestess การเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณ และแปดเหรียญค่ะ ความสัมพันธ์นี้รู้ไหมคะว่าที่เขาต้องยอมจำนนต่อใจตัวเองเนี่ย มันเป็นเพราะคุณรู้ใจเขาไปซะทุกเรื่องเลย ยิ่งรู้จักยิ่งรักคุณ ยิ่งอยากจะสานความสัมพันธ์นี้จริงๆ อยากจะไปต่อ Queen of Swords เป็นพลังงานของคนที่ชัดเจน คุณเป็นคนไม่ซับซ้อน ชีวิตคุณไม่ได้ทำให้มันยากขนาดนั้น คุณเลยเอาชนะใจเขาได้ด้วยความที่คุณเป็นคุณแบบนี้แหละค่ะ คุณเป็นตัวของตัวเองเมื่อคุณอยู่กับเขา คุณทำให้เขาเห็นโลกใบใหม่ เห็นแสงสว่างในชีวิต แล้วคุณก็รู้ใจเขามากๆนะคะ High Priestess กับ Queen of Swords พูดทีไรก็ถูกใจทุกครั้ง พูดทีไรก็ใช่เลยนี่แหละ ตรงใจเลยถูกใจมากๆ ทำให้เขาเห็นถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าความรักเนี้ย มีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาไปเป็นความมั่นคงได้นะคะ แล้วคนคนนี้ท้ายแล้วรักคุณหมดหัวใจ เจ็ดถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วย สิบเหรียญ นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะ เขามีทางเลือกมีตัวเลือกเพราะเขาเป็นคนที่มั่งคั่งนะ มาจากครอบครัวที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความเป็น Family Man อะนะคะ หากเป็นเพศชาย คนคนนี้เขาก็มีความเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในตัวเองเป็น Wonder Woman นะคะ เป็นคนที่ตั้งใจในการใช้ชีวิตแล้วเติบโตมาอย่างดี ไม่ว่าเขาจะผ่านสถานการณ์อะไรมา อาจจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนทางด้านความรักนะคะ เพราะ Queen of Swords เนี่ย ราชินีดาบเป็นคนที่มีประสบการณ์ในด้านความรัก แล้วก็เป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงด้วยนะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีพลังงานความเป็นแม่อยู่ในตัว และเขาก็รู้สึกว่าตัวเขานั้นคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่ดีนะ ไพ่ Seven of Pentacles รอคอยการเก็บเกี่ยวผลผลิตสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้กับใจเขานะคะ เหมือนเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้คุณน่ะได้เข้าใจถึงการเติบโตของความรักที่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน พลังงานความรักนี้มีแรงดึงดูดเหนือสิ่งที่ดูผิวเผินนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน มันเป็นเหมือนกับความรักที่ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ ค่อยๆก่อตัว ค่อยๆเปิดใจ ค่อยๆไขกุญแจทีละดอก ทีละดอกนะคะ ในความรู้สึกที่มีเนี่ย คนคนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ขาดความรัก เขายังเชื่อมั่นในความรัก แต่เขาไม่รู้ว่าความสุขในความรักคืออะไร เนี่ย เพราะไพ่ The Sun เป็นไพ่ของความสุขนะคะ เห็นไหมยังไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย มีแต่ไพ่สุดท้ายไพ่สรุปที่เป็นสองถ้วย เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ย ดำเนินมาอย่างเหน็ดเหนื่อย กว่าคุณจะได้ใจเขามาครองคนคนนี้นะ แต่เมื่อคุณได้ใจเขามาแล้ว เหมือนกับคุณทำภารกิจคุณสำเร็จแล้วนะ นะคะ ดูเหมือนจะยาก ดูเหมือนจะเป็นคนเข้าถึงยาก เป็น perfectionist เป็น introvert นะ เพราะเขามีปมในอดีต เขาอาจจะเคยเจ็บ เคยอกหักเสียใจ โดนทรยศหักหลังมา หัวใจแตกสลาย ต้องรักษาอาการเจ็บปวดจากพิษรักนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม แต่พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่นิ่ง สี่ดาบ แล้วก็ทุ่มเท สิบไม้เท้า นะคะ พลังงานชาริออตนี่ชัยชนะ คนที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค มันเหมือนกับความรักนี้เป็นความรักที่คุณอยากจะอุทิศตนนะนะคะ ให้รู้กันไปซิว่าทำขนาดนี้แล้วจะไม่รัก ไม่รักก็ไม่เป็นไร ก็ทำดีที่สุดแล้ว สุดท้ายคุณได้ความรักมา หกถ้วยค่ะ ความรู้สึกของเขาเหมือนกับคุณคือคนรักในอดีตชาติ หวนคืนกลับ และความรักที่เคยจบไปนี้นะคะ ณ ปัจจุบันขณะนี้เลยนะ หากเคยนิ่งกันไปหรือเคยเลิกลากันไป ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน The Fool ทุกอย่างยังไม่ผูกมัดอะไรกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ที่อยู่ไกลกันด้วยเนี่ย สุดท้ายแล้วค่ะ บทสรุปคือ หกถ้วย การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักเก่าคนที่มีประเด็นหรือคนในอดีตชาติได้ทั้งนั้นเลยนะ สี่ดาบ อยากบอกอะไรค่ะ การหยุดนิ่งนะคะ หยุดตรงนี้แล้ว ที่คุณไม่ไปไหนแล้ว The Emperor ดูสิค่ะ ชาวต่างชาตินะ The World และ The Emperor เนี่ยนะคะ ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความทรนงในตัวเอง มีความเป็นผู้นำสูง ช่วงแรกเขาอาจจะดูเย็นชากับคุณ พลังงานคุณก็เลยเป็นพลังงานเย็นชามา เย็นชากลับแบบนั้นนะคะ แต่พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ Nine of Cups แต่คุณทำให้ The Emperor คนเนี้ย ต้องยอมสยบกับคุณ ห้าเหรียญ คนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของการเงินที่มีปัญหานะคะ ห้าเหรียญนะ เป็นตำแหน่งของตัวเขาเลยนะคะ มันเลยทำให้เขาไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาไม่อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆเลย ถ้าเขายังอยู่ในจุดที่เขายังดูแลใครไม่ได้ เขาเป็น The Emperor ก็จริง ทำงานในองค์กรใหญ่โตหรือเป็นคนใหญ่คนโต มีชื่อเสียง หรือทำงานในตำแหน่งสูงๆก็จริง แต่ช่วงที่คุณเจอกันกับเขาเนี่ย เขาเกิดวิกฤตการเงินนะ เลยทำให้เขาไม่ take action อะไรกับคุณมากมายเนี่ย อาจจะเก็บคุณไว้เป็นความลับคุยๆไปแต่ไม่ได้เปิดเผยอะไร เป็นความสัมพันธ์แบบหลวมๆอะค่ะ The World อยากบอกอะไร The World อยู่ไกลกัน The Magician คนที่มีความสามารถ คนที่มีภูมิปัญญาฉลาดเฉลียว เป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่ทำได้หลายอย่าง มีความสามารถ มีวาทศิลป์ดี เด็กถือถ้วย การตามง้อ การขอความรัก และหกดาบค่ะ การเดินทางนะคะ ไกลแค่ไหนก็ไม่อาจกลั้นนะคะ ไม่อาจปิดกั้นคุณทั้งสองคนได้ เป็นพลังงานของการเชื่อมโยงกันข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะคะ เขามีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณ มีเกณฑ์จะได้ออกเดินทางนะคะนะ เหมือนจะเป็นการตามง้อแล้วแบบมาเจอกันต่อตัวต่อตัวเลยนะคะนะคะนะไพ่ Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการดูดวงได้ด้วยนะเขาอาจจะไปเช็คดวงชะตามานะคะ คุณกับเขา แล้วเนี่ยอาจจะออกมาเป็นแบบนี้แหละ นี่แหละเนื้อคู่ soulmate เจอแล้วนะคะ คนที่ใช่ ไพ่ Death ค่ะ ไพ่ Death อยากบอกอะไร เนี่ยพลังงาน Twin Flame แน่นอนเลยเนี่ย Wheel of Fortune ออกมาด้วยนะคะ ไพ่ Death และสี่ไม้เท้าแล้วหกถ้วยเนี่ย คนรักเก่าจากอดีตชาติวนกลับเนี่ยสองถ้วยด้วยอ่ะนะคะ ทุกอย่างเนี่ยไพ่ที่ออกมาสื่อสารถึงรักทางจิตวิญญาณเนี่ย ออกมาจนครบแล้วอ่ะสิบเหรียญเนี่ย คนที่เป็นครอบครัวกันตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ เป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยาเก่าตั้งแต่สมัยอดีตชาติจนตายจากกันเนี่ย สุดท้าย Wheel of Fortune โชคชะตานำพาให้ได้กลับมาพบมาเจอกันเนี่ยแหละค่ะ คนนี้แหละ คนที่คุณกำลังนึกถึง คนที่คุณก็รู้ว่าใครนี่แหละค่ะ คนคนนี้แหละเด็กดื้อคนนี้เนี่ยแหละนะคะ คนดื้อๆคนนี้แหละ คนรักของคุณ คนที่คุณคุยกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ย เนี่ย แปดไม้เท้า คุณอาจจะ คบหากันหรือดูใจกันเริ่มต้นจากการเห็นกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ เขาเห็นคุณก่อนนะ คนคนนี้เขาเห็นคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันหลังจากที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มาเลยอะ แล้วไม่นานเลยค่ะ โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน อาจจะเป็นคุณที่ โพสต์อะไรไปแล้วเขามากดไลค์ หรือเขาอาจจะมีการแนะนำเหมือนเป็นการ random จากโซเชียลมีเดียน่ะ ให้เขาได้เห็นคุณแล้วมามา follow คุณ มาขอเป็นเพื่อนคุณ มาติดตามคุณ จนกระทั่งได้พบได้คุยกันนะคะนะคะ อาจจะยังไม่ได้พบนะ แต่ได้ได้พูดคุยกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย เพราะคนไกลเนี่ยพลังงานคนไกล รักออนไลน์นะคะ รักที่อาจจะเจอกันในช่องทางที่เกี่ยวกับ การที่ติดตามกันได้อะสื่อสารผ่านกันได้ มีข้อความพูดคุยกันสื่อสารกันอยู่อะค่ะนะคะนะ เริ่มต้นจากการส่องก่อน มีพลังงานหนึ่งนี่แหละที่เพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว แล้วสุดท้ายไม่นานน่ะ ได้คุยกันเลยอะค่ะนะคะ สิบไม้เท้าอยากบอกอะไรค่ะ สิบไม้เท้า หกเหรียญ หกเหรียญมากับห้าเหรียญ การช่วยเหลือกันเรื่องการเงิน มีพลังงานหนึ่งเหน็ดเหนื่อยหนักเหนื่อยต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่ได้ ไม่ได้ เงินค่าจ้างหรือไม่ได้อัตราสินไหมอะไรตามที่ปรารถนาเหมือนทำงานไปสิบแต่ได้กลับมาแค่ห้า แล้วหกเหรียญคือการช่วยเหลือการอุปถัมภ์ค้ำชู คุณมีการช่วยเหลือกันและกันไพ่เดวิลพลังงานชาวมังกร ช่วยเหลือกันเพราะอะไรคะ เสน่หาให้ด้วยความเสน่หาก็ไม่ได้หวังอะไรความรักก็ยังไม่ได้ได้มาเหมือนเพิ่งจะคุยกันด้วยซ้ำแล้วก็มีการช่วยเหลือกันแล้วเนี่ย นะคะ และห้าดาบแล้วก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยแหละ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามาพึ่งพาอาศัยคุณมากเกินไป คุณไม่ใช่เดอะแบกนะ ชีวิตคุณก็เพิ่งจะจบมา เพิ่งจะมีความสัมพันธ์ที่แย่ๆร้ายๆมา นึกว่าจะโชคชะตาจะนำพามาเจอคนที่ดี เอาดื้อซะงั้น มีปัญหาการเงินซะงั้น ทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหนักเหนื่อยอเนจอนาถใจ สิบไม้เท้าหกเหรียญ คุณให้เขาไปนะ คุณให้เขาให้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  จนสุดท้ายทะเลาะกัน เพราะคุณมองว่าเขานั้นไม่น่าเชื่อใจ The Devil จนเกิดห้าดาบขึ้นมา ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน นี่นะคะนะ สองถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ ชาวกันถ้าถ้ามีนะคะ ลักษณะที่ตรงกันแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วคุณอยากรู้ว่าเขาเป็นคู่คุณไหมหรือเป็นสแกมเมอร์เนี่ยนะ เพราะไพ่ Devil ออกมานะคะ นะ Devil ก็ Devil นะ Emperor ก็ Emperor นะคะ แล้วไพ่ Death เนี่ยคุณจะต้องดูดีๆนะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณจะดูกับคนที่คุณเชื่อใจ คนที่คุณมั่นใจ หรือว่าอยากจะดูส่วนตัวกับลีอาก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานนี้บอกเลยว่ามีการช่วยเหลือกันเรื่องการเงิน แต่มีไพ่ Devil ออกมาขยายเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ เขาเป็น Devil หรือเป็น The Emperor แต่ไพ่ลงท้ายเนี่ยเป็นไพ่สองถ้วย ก็มีเกณฑ์ว่าส่วนใหญ่ชาวกันเนี่ยจะเจอคนที่เป็นคู่จริงๆนะคะ แต่ที่สถานการณ์กำลังจะจบลงก็มีอ่ะนะคะ แบบนั้นนะ พลังงานจะต้องดู ดวงแบบ เป็น private อะค่ะนะคะ เป็นส่วนตัวถึงจะบอกได้ชัดเจนว่าเป็นชาวกันที่เจอคู่แบบไหนนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่จะต้องมีการช่วยเหลือเอื้อเกื้อกูลนะคะ เอื้ออาศัยกันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สองถ้วยอยากบอกอะไร สี่เหรียญความหวงแหน คนคนนี้เขาหึงหวงคุณตั้งแต่แรก ใช่ไหม ใช่หรือไม่คะชาวกัน ตั้งแต่แรกเลยยังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยซ้ำ ยังไม่มีสถานะเลยด้วย หวงแหน หึงหวง แบบนั้นค่ะ ขี้หึงขี้หวง เด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเกิดและ โอ้ มาในใบปิดท้ายเลยสุดท้ายนะคะ ความรักได้ไปค่ะ ได้ทั้งความรักความหวงแหน การหวงแหนความสัมพันธ์นี้ มองว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การที่อาจจะไปเจอกับคนที่คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะรักตั้งแต่แรก หรือไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้อ่ะนะคะ แล้วก็กลายเป็นคุยไปคุยมา มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พึ่งพาอาศัยกันและกัน กลับกลายเป็นความรักขึ้นมาซะอย่างนั้น นะ พลังงานชาวกันจะลงเอยกันแบบไหนนะคะ นี่คือสถานการณ์ภาพรวมนะ ไม่ใช่สุดท้ายแล้วจะไปลงเอยจะจุดจบยังไงนะคะนะคะ แต่มีในเรื่องของความรู้สึกที่เขามั่นคงอยู่กับคุณเนี่ย พลังงานมี Twin Flame ด้วย เป็น Twin Flame ใต้สำรับ Hangman การรอคอยค่ะ ถึงจะช่วยไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้พบเจอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ตำแหน่งนี้การเดินทางเนี่ย อยู่ในตำแหน่งปัญหาและอุปสรรค เขาต้องการจะเดินทางแต่ยังมาไม่ได้นะ ยังมาไม่ได้นะคะ Hangman ยังต้องรอคอยอยู่นะ ยังต้องรอคอยค่ะ พลังงาน Queen of Pentacles ใต้สำรับยังเป็นที่หนึ่งที่รักสุดที่รักหนึ่งเดียวในหัวใจและ Tower เนี่ย พลังงานชาวกันแตกแขนงนะคะ มีชาวกันที่ได้เป็นที่รักได้เป็นสุดที่รัก กับพลังงานชาวกันที่เพิ่งเริ่มต้นแล้ว Tower มีที่จะจบลงด้วยนะ แบบพังไปเลยถล่มเลยเนี่ยออกมาชัดเจนนะคะ นะอาจจะเป็นชาวกันแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่าต้องดูรากชะตาด้วยค่ะดู birth chart คุณอะคุณอาจจะเป็นชาวกันที่มีคู่อยู่ในเรือนวินาศจะต้องจบกันไปก่อนต้องเลิกกันไปก่อนต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในเรื่องของการช่วยเหลือกันเป็นอริคุณ ดวงเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นดวงการเงินด้วยแต่ว่าไปอยู่ในอริหรือว่าวินาศอะไรแบบนี้นะคะจึงจะต้องมีการพังกันไปก่อนแล้วก็มีการช่วยเหลือการพึ่งพาอาศัยกันและกันเหน็ดเหนื่อยนะคะมันเหน็ดเหนื่อยก่อนที่จะได้มาลงเอยแต่ที่จะจบลงก็มีเพราะมีไพ่ Death กับ Tower นะคะ นะแล้วไพ่การเริ่มต้นใหม่ขึ้นมา มีทั้งไพ่ที่จะได้จบแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับไพ่ที่มีอยู่แล้วแล้วเป็นรักแท้นะชาวกันนี่เป็นคลิป โดยรวมนะคะนะเป็นเป็นคลิปแบบ Public เนี่ยนะคะสาธารณะนะคะ นะ ก็ฟังไปแล้วคุณแล้วคุณพิจารณาเอาว่าสถานการณ์คุณเนี่ย เอ็นเอียงไปทางไหนแต่มั่นใจแหละว่าเป็นเนื้อหาแบบนี้แต่แค่ว่าคุณเป็นพลังงานของชาวกันที่เจอคนในลักษณะแบบไหนแล้วมีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางไหนถ้าคุณพิจารณาพิจารณาได้คุณพิจารณาเอาเองแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ คลุมเครือเหลือเกินไม่รู้สิก็ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะมันใช่มันใช่ทั้งหมดมันเหมือนจะใช่แต่มันมันเหมือนจะใช่ไม่ใช่เหมือนจะไม่ใช่แต่มันก็ใช่อะไรแบบนี้นะคะไพ่เนี่ยไม่ได้สับสนแต่พอไพ่ออกมา ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่ามีพลังงานที่จะได้เป็นที่รักแล้วพลังงานที่รอคอยที่จะจบเนี่ยมีรอคอยรอคอยที่จะได้พบเจอกับรอคอยที่จะได้เริ่มต้นพลังงานความรักใหม่เนี่ยนะคะแฮงแมนมากับเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่และเด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะส่วนที่เป็นที่รักอยู่แล้วหนึ่งถ้วยกับราชินีเหรียญมีมั่นคงหนักแน่นมีที่จะจบมี เนี่ย ชาวกัน นะคะยิ่งมีปัญหาเข้ามาเนี่ยยิ่งบอกไม่ได้ว่าคุณคบหากันด้วยความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีคำว่าไพ่เดวิลแล้วก็หกเหรียญให้ด้วยเสน่หาแต่สุดท้ายหยุมหัวกันคนที่เป็นที่รักสุดที่รักกันเป็น twin flame ถึงเขาจะมีปัญหาทะเลาะกันสุดท้ายจะกลับมาได้แต่ถ้าคุณ ผลักผลักดึงดึงบล็อกบล็อกเลิกเลิกนะแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่คุณเอ๊ะอยู่ตลอดอะ นั่นน่าคิดอยู่นะคะน่าคิดนะน่าพิจารณานะคะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายคุณดูสิคุณมาดูนะคะว่าไพ่เนี้ยเขาสื่อสารได้ตรงใจคุณแค่ไหนไพ่ไม่โกหกคนละนะคะบางทีนะคนน่ากลัวน่ากลัวกว่าอีกนะคะ นะสถานการณ์นี้คุณกำลังเจออยู่กับอะไรคะชาวกันเราเรามาเรามาดูกันไหมเรามาเจาะลึกกันไหมนะคะทุกการเติบโตมีราคาที่ต้องจ่ายต้องจ่ายด้วยอะไร เสียเงินไม่ว่านะคะแต่แต่เสียใจเสียความรู้สึกยิ่งรู้สึกทำให้เหมือนโดนลวงอ่ะ มันมันเสียยิ่งกว่าเสียอะไรทั้งหมดเลยนะคะเพราะคนที่คุณเลือกคบเนี่ย เขาจะส่งผลต่อชีวิตของคุณในทุกๆด้านคุณลองพิจารณาดูนะว่ามันคุ้มไหมนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณและสิ่งที่คุณได้รับกลับมานะ อ่ะแล้วเรามาดูกันนะคะ อ่ะเรามาดูกันหน่อยไพ่ Angel อยากแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีกันค่ะ ไพ่ใบแรก รูปแบบความสัมพันธ์เนี่ย relationship pattern มีนะคะชาวกันที่พบเจอกับ twin flame นะคะ คู่รักทางจิตวิญญาณ ต้องใช้ความแข็งแกร่งในการตระหนักถึงความจำเป็นที่จะเปลี่ยนแปลง คนที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเขาไม่ได้เข้ามาเปลี่ยน แต่พอตั้งแต่มีเขาเข้ามาชีวิตคุณมันเปลี่ยนไปโดยปริยาย โดยคุณก็ควบคุมไม่ได้เช่นกัน จักรวาล Wheel of Fortune นำพาให้เปลี่ยนค่ะ แล้วเปลี่ยนแบบสั่นสะเทือนเลย ชีวิตคุณเปลี่ยนพลิกไปเลย Take a chance on love คว้าโอกาสแห่งความรัก เมื่อเรารักชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนี่ไงเห็นไหม เนี่ยเมื่อคุณกับเขาตั้งแต่เริ่มรักกันอะชีวิตมันเปลี่ยนไปเองอะเปลี่ยนไปแบบดีขึ้นนะคะต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะโดยปริยาย Listen with your heart ฟังนะคะชาวกันย์ ไพ่บอกว่าให้คุณฟังด้วยหัวใจ คุณกำลังฟังอยู่แต่ต้องฟังด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักด้วยนะคะนะรักแท้ค่ะ True love รักนี้เกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตคุณเจอแล้วนะ มีนะคะที่เป็นรักแท้แล้วคนที่ต้องฟังด้วยสติ ฟังด้วยหัวใจของคุณนะคะ ใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน มีคู่ที่กำลังจะได้เจอกัน spend quality time ฟังและพูดคุยกันนะคะ คนที่กำลังจะได้เจอกันนั้นมีนะคะ ใต้สำรับ choose love ค่ะ ขอให้เลือกด้วยความรัก คุณมีทางเลือกเสมอ เนี่ยนะ ชัดเจนค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พลังที่ขึ้นมา พลังงานที่ขึ้นมาของชาวกันย์นะคะ ก็เอาไว้เรามาอัปเดตกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป พลังงานของชาวกันย์เนี่ยบันเทิงนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้เนาะนะ ก็ยินดีนะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะ ลองลองดูนะคะว่าพิจารณาหน่อยว่าความรักที่คุณเจอคนที่คุณคบคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขามีลักษณะมีอาการค่อนไปทางไหนนะคะ เขาเป็น Devil หรือเขาเป็น Emperor นะ ลองดูกันว่าจะจบหรือจะไปต่อเนี่ย Death กับ Tower เนี่ยจบแบบพังทลายไปเลยหรือว่า Hangman รอเพื่อที่จะได้เป็นราชินีเหรียญคนเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งถ้วยรักแท้ของเขานะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวกันย์ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ